สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Peepop Gamer นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับในเกม Soul Land ตำนานจอมยุทธภูตถังซานนั่นเองนะครับผม สำหรับวันนี้ก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับผมแพ็คหรรษาหน้าฝนนะ ซึ่งเข้ามาในวันพุธนะครับผมวันที่ 14 นะก็เป็นวันที่ผมอัดคลิปพอดีนะครับผม มาเราก็ไปดูกันเลยนะครับผมนะ ซึ่งกิจกรรมแรกมันมีชื่อว่าฝึกฝนหน้าฝนนะครับผม ซึ่งกิจกรรมนี้ก็ง่ายๆครับผมแค่ตีบอสไปเรื่อยๆนะมันก็จะมีของรางวัลนะครับผม ก็จะมีทั้งหมด4ชั้นนะครับผมนะ กิจกรรมนี้ไม่ยากครับผมแค่ตีบอสแต่ละชั้นไปแล้วครับผม วิธีตีบอสครับผมก็คือตีเฉพาะตรงที่เป็นธงฟ้านะผมอย่าไปตีธงแดงนะ อย่าไปตีธงสีแดงกับธงสีเขียวนะครับผมตีแต่ธงสีฟ้านะ ตีแต่พวกคุ้มกันชั้นต้นนะผมมันจะผ่านง่ายนะครับผมสำหรับคนที่แคปไม่เยอะนะ แล้วก็จะมียาสูตรลับด้วยนะผมเป็นยาฟื้นฟูพลังชีวิต HP นะผมสำหรับสถานะทับนะ เนี่ยสถานะทับผมก็เต็มร้อยแล้วผมยังไม่ได้เล่นนะกิจกรรมนี้ เราไปเล่นนอกรอบกันแล้วกันนะครับผม ต่อไปเรามาดูเก็บหอยบนหาดทรายนะครับผม ตรงนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะผมตรงนี้นะก็จะมี2แบบนะผมเก็บหอยบนหาดทราย แบบที่1กับแบบที่2นะครับผม ซึ่งเราต้องหารางวัลใหญ่ก่อนนะผม รางวัลใหญ่ใน เก็บหอยบนหาดทรายอันที่1นี้นะครับผม อันที่2ถึงจะปลดล็อกให้นะครับ ซึ่งวิธีหาเราก็ต้องใช้เพชรนะครับผม เห็นนั้นข้างล่างไหม มันเขียนว่าคลิปเงินนะครับผม0การสำรวจครั้งนี้ใช้10นะผมมันใช้ต่างกันนะครับผมอย่างเช่นอันนี้ใช้11 12 17อย่างเงี้ยนะครับผม ซึ่งกิจกรรมนี้ก็ ถ้ารางวัลใหญ่ออกท้ายๆนี่ก็หมดเพชรเยอะอยู่นะครับผม 2-3 พันได้นะ ซึ่งรางวัลใหญ่ก็จะเป็น หินยกจิตนะครับผม ยกจิตจิตวิญญาณให้มันเป็นสีรุ้งนั่นเองนะผม แล้วก็หินพัฒนาภูตน้อยนะผมเป็นหินพัฒนาสัตว์เลี้ยงนั่นเองครับผมจากสัตว์เลี้ยงธรรมดานะครับผม เรามาดูตรงนี้นะผมเผื่อใครไม่เคยเห็นสัตว์เลี้ยงธรรมดานะ เรามาดูตรงนี้นะครับผม ครับผมอย่างเช่นเราจะผสมมังกรตัวนี้ใช่ไหมครับผม นี่ก็คือสัตว์เลี้ยงธรรมดานะครับผมนี่สัตว์เลี้ยงธรรมดาไม่ได้บวกอะไรนะครับผมก็บวก skill ของมันปกตินั่นแหละครับผม แล้วก็เราจะใช้หินพัฒนาภูตน้อยนะผมนี่ก็จะบวก skill art พัฒนาครับผมตรงนี้นะ นี่ art พัฒนา ATK บวก 18,666 นะผม HP ก็บวก 1,680,000 นะครับผมอสูรโจมตี 2% นะผม skill โบนัส 50% แล้วก็ Vital โบนัส 50% นะผม นี่แล้วก็ skill พัฒนานะผมตรงนี้นะสามารถอ่านได้ครับผม ก็จะประมาณนี้นะผม มันเป็นที่ เลื่อนขั้นพัฒนาสัตว์เลี้ยงเรานะผมมันเป็น skill ขั้นสูงนั่นเองนะครับผมสำหรับ พัฒนาภูตน้อยนะ กิจกรรมนี้ก็ข้ามไปนะครับผมนะก็ประมาณนี้เนาะกิจกรรมสำหรับเก็บหอยบนหาดทรายนะผมไม่มีอะไรมากนะ ต่อไปเราไปดูโปรหน้าฝนนะครับผม โปรหน้าฝนนี้ครับผมมันจะมี แพ็คหินแก่นวิญญาณขายนะครับผม สำหรับใครที่ มียังไม่ถึง3ดาวอ่ะอย่างเช่นผมเนี่ยผมยังมี2ดาวอยู่เลยนะ ผมจะให้ดูนะผม เนี่ย มี2ดาวครับผมเนี่ย2ดาวของผมก็เป็นขั้น2นะ2ดาวนะผม ก็ยังเป็น2ดาวดำเลยนะผมยังไม่ได้เป็น2ดาวแดงนะ2ดาวแดงแล้วก็3ดาวแดงก็ยังไม่ได้เป็นนะครับผมก็อีกนานนะผมก็เป็นแค่ตัวเดียวนะผม2ดาว ที่เหลือก็ไม่มีค่อยมีดาวนะผมนะ ฟาร์มออกยากนิดนึงนะแดนเทพนะครับผมผมก็หาจากกิจกรรมใส่นะครับผม สำหรับคนที่ มี2ดาวอยู่นะผมหรือว่ามี3ดาวแดงไม่ครบนะครับผม สำหรับคนที่มี3ดาวแดงอยู่5อันอย่างเงี้ย ไม่แนะนำให้เอา หินแก่นนักสู้มหากาพย์นะครับผมนะ นี่นะหินแก่นนักสู้มหากาพย์เนี่ย นี่ของนักสู้วิญญาณแล้วก็ ของแก่นนักสู้มหากาพย์นะผมแล้วก็แก่นสุดยอดนักสู้นี่3อันนี้ไม่ควรเอานะผม เลเวลดูดซับก็นักสู้มหากาพย์ก็ นักสู้มหากาพย์ก็คือเลยนักสู้วิญญาณเลเวล90ไปนะผมนี่อย่างเช่นผมอยู่ขั้นเนี้ยนักสู้วิญญาณเลเวล50ใช่ไหม ผมก็ไปถึง90ปุ๊บแล้วผมก็ขึ้นเป็นนักสู้มหากาพย์นะครับผม ก็จะใส่ได้แต่ว่า ไม่ต้องคุบไม่เอามานะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่มี3ดาวหมดนะครับผมไม่ต้องเอามานะครับผม ต้องเป็น3ดาวแดงด้วยนะ นี่ถ้ามี2ดาวดำเนี่ยเอาได้ครับผม แต่2ดาวม่วงนี้อย่าเพิ่งเอามาครับผม พวกนี้นะ2ดาวม่วงเนี่ยที่เราจะใช้ก็คือเราต้องมี3ดาวแดงให้หมดเลยครับผมทั้ง6อันเนี่ยนะ เนี่ยอย่างเช่นตัวนี้นะครับผมวิญญาณตัวจริงตัวนี้ ผมมี2ดาวดำใช่ไหมครับผม6อันนะผม ผมเอามาผมก็ใส่ไม่ได้ครับผม เราต้องมี3ดาวแดงนะครับผม3ดาวแดงทั้งหมดนะครับผมแล้วมันจะปลดล็อกนะครับ ปลดล็อกให้เราใส่เป็น3แก่นใหญ่ๆเลยนะครับผมก็จะเป็นแก่นนักสู้สุดยอดแก่นนักสู้มหากาพย์นะครับผม ถ้าเราใส่3ดาวแดงครบ6อันปุ๊บก็จะเปิดมันก็จะให้เราใส่แก่นนักสู้วิญญาณนะผม แก่นนักสู้มหากาพย์แล้วก็แก่นสุดยอดนักสู้นะผม3อันนี้เราถึงจะใส่ได้นะ แล้วเราต้องเป็นนักสู้มหากาพย์ด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้น ก็3ดาวม่วงนี้ก็ตัดทิ้งไปเลยนะครับผมสำหรับคนที่ ยังไม่มี3ดาวแดงนะ ผมก็แนะนำให้เอา แก่นภูตวิญญาณนะครับผมแก่นภูตเนี่ยพวก2ดาวเหลืองเนี่ยเอาไปเลยครับผมเลือกเอาเลยนะได้แต่เพื่อนๆชอบเลยนะครับผม เอาไปแล้วก็ไม่มีตัวใส่ก็ไปผสมก็ได้นะผมไปผสมขึ้น2ดาวแดง2ดาวแดงก็ไปขึ้น3ดาวแดงอย่างเงี้ยนะครับผมเนี่ย มาผสม2ดาวแดงนะผมก็จะ อย่างเช่นแก่นภูตวิญญาณเงี้ยก็ต้องใช้2ดาว เหลืองสีดำนะผม3อันก็เป็น2ดาวแดงนะครับผม ถ้าจะขึ้น3ดาวแดงก็ใช้2ดาวแดง2อันนะผมขึ้นเป็น3ดาวแดงนะ รวมๆแล้วก็ประมาณ3อันนะผมเพราะว่ามัน ถ้าเราใส่2อันปุ๊บมันจะมีโอกาสติด 60% นะครับผมนะสำหรับแกน ถ้าเราใส่3อันมันก็จะติด 100% นะครับผมขึ้น3ดาวนะ อันนี้ก็ราคาอยู่ที่680เพชรนะครับผมก็เลือกเอาเลยนะผมสำหรับแกนสีเหลืองนะดาวสีเหลืองนะครับผม ผมบอกเผื่อใครไม่รู้นะครับผมนะ เผื่อใครแบบว่าหยิบแกนสีม่วงเอาไปใส่ยังไงครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมนะ ก็นี้ก็ราคา680เพชรนะผมไม่แพงนะผมไม่แพงนะ ก็สามารถเลือกซื้อกันได้นะผมแต่ใครเผื่อใครอยากใช้นะผม แพ็คที่2มีชื่อว่าแพ็คหน้าฝนชุ่มฉ่ำใจนะครับผม ของรางวัลหีบปานหลักวิชาแล้วก็หินปลุกวิญญาณอ๋อก็ อันนี้ก็จะเป็นเคล็ดลับนะครับผมนะตรงหีบตรงนี้ก็เป็นเคล็ดลับอันนี้ก็เป็นกรปานสูรยานขึ้นสีดาวนะผม ขึ้นวงแหวนสีดาวนั่นเองอันนี้ก็จะเป็นหีบ ปลุกวงแหวนนะครับผม ก็แล้วแต่ชอบนะผมเพราะว่ามันขายโกนะผม15โกนะ ก็จะได้เหล็กนิลอีก20นะครับผม จำกัด1อันนะแล้วก็สุดท้ายผมแพ็คหรรษาหน้าฝนนะครับผม ก็ราคา 6.88M ตีไป 7M นะผมซื้อได้3ครั้งนะ ก็จะเป็นวงแหวนพิเศษนะผมแต่ไม่ limited นะ วงแหวนธรรมดาครับผมเนี่ยไม่ limited นะครับ เป็นวงแหวนธรรมดานะครับ กิจกรรมก็มีประมาณนี้แหละครับผมนะต่อไปผมก็จะพาไปกด ดูสักหน่อยนะผมเก็บหอยบนหาดทรายนะผม ผมจะใช้สัก200เพชรแล้วกันนะเพราะว่าผมไม่ใช้เยอะนะ เพราะว่ากิจกรรมนี้ผมว่าน่าจะเป็นกิจกรรมย่อยนะผมรอกิจกรรมหลักเลยดีกว่านะ เพราะว่ากิจกรรมหลักเพราะว่าอย่างเช่น เนี่ยฝึกฝนกับ7 อเวจีที่ผมทำคลิปลงไปเนี่ย คือมันมีกิจกรรมที่แบบว่าเนี่ยมันจะมีก่อตั้งสำนักถังใหม่เนี่ย แล้วก็เมืองโลหะอย่างเงี้ยปะทะเช็คอย่างเงี้ย คือผมรอกิจกรรมเมืองโลหะครับผม ผมจะรอใส่ชุดที่แบบวิ่งวิ่งวิ่งเลยนะเอามาทำชุด แล้วมันหมุนวิ่งวิ่งวิ่งเลยนะมันก็จะบวกแคปบวกพลังอะไรเราไปอีกนะ มันบวกเยอะนะผมซึ่งผมเก็บเพชรรอกิจกรรมนั้นนะครับผมนะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่านะผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับผม เราก็ต้องมารอติดตามกันไปนะผมเผื่อมีกิจกรรมเข้ามาผมก็ทำคลิปให้ดูแน่นอนนะครับผม มาผมซื้อมา20ผมซื้อมา200เพชรนะผมมันขายละ10เพชรนะ เราก็จะเปิดได้2ช่องนะ เปิดได้2ช่องผมก็จะเอาช่องไหนดีนะ แถวหนึ่งมันมี6อันนะครับผมจะเอาแถวที่2นะครับผมในช่องที่3ตรงนี้นะ กดไม่เตือนอย่างเงี้ยผมเปิดไปปุ๊บ โอ้โหได้อยู่นะ อะไรเนี่ย โอ้ยไส้กรอก <laughs> ผมนึกว่ารางวัลใหญ่ออกนะผมไม่ใช่นะ ต่อไปผมจะเอาเป็น แถวที่4ก็แล้วนะออนที่5ก็แล้วกันเนี่ย เปิดไปโอ้โหโก6ละเอ็มโอ้ยได้อยู่นะครับผม ถือว่าเอาไป ต่อยอดได้นะ เอาไปต่อยอดซื้อแพ็ค อันนี้ได้นะครับผมนะ เนี่ยนะเอาไปซื้อแพ็คโปรหน้าฝนได้นะครับผม อันนี้ผมมี 12M เก็บอีกหน่อยนะผม เก็บอีกหน่อยก็ได้ละ แพ็คตัวนี้นะผมแพ็คหน้าฝนชุ่มฉ่ำใจนะ ผมก็จะเลือกเอาเคล็ดลับเนี่ยนะผมเพราะว่าปานาสูนยานผมเยอะแล้ว ผมเปิดวิชาไปแค่วิชาจูจูชิงนะผมไม่มีเคล็ดลับนะผมก็จะเอาแต่เคล็ดลับจูจูชิงนี่แหละนะครับผม กิจกรรมก็มีประมาณนี้นะครับผมนะ ก็โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผม แล้วไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับผม